เอากาสวัสดีนะครับผมเพื่อนเพื่อนนะครับเนาะสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเฮาสิมาพอกันอีกคลิปหนึ่งก็คือ หลังจากที่เฮาให้เพื่อนๆไปก็คือสรุปโค้งสุดท้ายเนาะนะครับผมแต่ว่าแอดเริ่มไปอย่างหนึงนะครับผมก็คือเลขดับนะครับเลขดับหลักหน่วยบนนะครับผมในสูตรนี่เดินดีนะครับผมเดินมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะเดินมาตั้งแต่ปีใหม่ยังว่าหลุดเลยนะครับผมนี่นะครับเดินมาแบบนี้เลยในเลขสูตรนี้นะครับผมในเลขดับหลักหน่วยบนนะครับผมนี่เดินมาแบบนี้เลยยังว่าหลุดจากงวดนะครับนี่แบบนี้นะครับเนาะนะครับผมแล้วก็สำหรับงวดที่ ผ่านมานั่นนะครับผม ก็เดินมาแบบนี้เดินมาแบบนี้นะครับสำหรับงวดที่ผ่านมานั่นก็คือนี่นะครับผมมันดับไปสี่ตัวนะครับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนประมวลผลมาแล้วดับไปสี่ตัวคือศูนย์ หนึ่ง สี่ แปดเฮากระเทียบให้เพื่อนๆอยู่นะครับเนาะเทียบให้เพื่อนๆอยู่ก็คือสาม หก เจ็ดนี่นะครับผมเฮาเทียบ ในขาโหดนะครับผมเฮาเอาเลขเทียบขาโหดเพราะว่าเฮาเทียบมาสองงวดแล้วนะครับผมในตัวนี้เนาะเฮาเทียบมาสองงวดแล้วนี่คือขาโหดนะครับขาโหดที่เฮาเทียบให้เพื่อนๆงวดแรกก็คือ งวดนี้นะครับหนึ่งมิถุนายนนี่ครับประมวลผลออกมาแล้วได้หก เจ็ดไอ้ห้า หก เจ็ด ศูนย์ สองนี่ครับห้า หก เจ็ด ศูนย์ สองเฮาก็เทียบให้เพื่อนๆก็คือตัวนี้นะครับมันเหลือดับที่สี่ หก แปดนะครับมันเหลือสามตัวเนาะมันดับไปถึงเจ็ดตัวเลยในงวดนี้นะครับเฮาก็มาเทียบสี่ หก แปดนะครับผมเอามาเทียบให้เพื่อนๆในตัวนี้นะครับเอามาเทียบให้นะครับผมแล้วบานที่นี่เลขตัวนี้นะครับห้า หก เจ็ด ศูนย์ สองนี่นะครับกับตัวนี้นะครับสี่ หก แปด สี่ หก แปดนะครับในตัวนี้มันบ่มีมันบ่มีสี่บ่มีหกเออบ่มีสี่บ่มีแปดมีแต่หกนะครับในงวดนี้มันก็เลยนะครับผมชนกันไปที่เลขหกเพียงตัวเดียวนะครับที่เฮาได้ เทียบให้เพื่อนๆในงวด ที่ออกหนึ่งหกเก้านะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะนะครับผมแล้วบานที่นี่สำหรับงวดนี้เฮากระเทียบเพื่อกันนะครับเฮากระเทียบให้เพื่อนๆด้วยกันในงวดนี้นะครับผม สายโหดของเฮานั้นได้ไปที่ นี่นะครับผมหก เจ็ด แปด หนึ่ง สามนะครับหก เจ็ด แปด หนึ่ง สามบานนี่สำหรับเลขตัวนี้นะครับเลขดับนี่มันดับไปสี่โตนะครับมันดับหน่อยเนาะแล้วเหลือดับมันหลายบานนี่นะครับสอง สาม ห้า หก เจ็ด เก้านะครับมันเหลือทั้งหกโตนะครับแล้วบานที่เรามาเทียบนะครับเอาตัวนี้มาเทียบเนาะเอาสายโหดมาเทียบนี่นะครับหก เจ็ด แปด หนึ่ง สามนี่นะครับเอามาเทียบตัวนี้มันได้เลขสามตัวนะครับมันคือกันไปสามตัวก็คือสาม หก เจ็ดนะครับเนาะนี่มันคือกันไปที่สามนะครับแล้วก็หกแล้วก็เจ็ดนะครับเลขคือกันไปสามตัวแล้วบานที่นี่ พอดีเฮาจับแล้วนะครับเนาะ นี่นะครับผมเฮาจับให้เพื่อนๆในงวดที่ผ่านมาก็คือเฮาจับไปตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับมันเป็นเลขหนึ่ง สามนะครับเลขหนึ่ง สามเลขสาม หนึ่งตัวนี้เนาะมันมาในสูตรใหม่นะครับนี่นะครับตัวนี้เนาะนี่งวดวันที่สิบหกมิถุนายนนี่เลขหนึ่ง สามตัวนี้มันเป็นเลขสูตรใหม่นะครับเลขหลักหน่วยบนนะครับผมเอามาใส่เป็นงวดแรกแล้วก็ลดเลยนะครับลดเลยได้หนึ่งกับสามมันออกศูนย์ เจ็ดแต่ว่าเฮามาเทียบเฮามาชนมันเลยชนเลขสามตัวนี้นะครับเนาะ เฮาได้ไปที่สาม หก นะครับผมสาม หก เจ็ดเนาะ นี่นะครับผมเอาเทียบให้เพื่อนๆเนาะในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับผมก็คือนี่นะครับสี่หกแปดนี่เฮามาเทียบใส่กับสายโหดนี่นะครับมันก็คือกันไปเพียงตัวเดียวก็คือเลขหกแต่ว่านะครับแต่ว่าในตัวอีกสูตรหนึ่งนั่นนะครับมันมาสามกับสี่ก็คือตัวนี้เอาหนึ่งกับสามนะครับมันมาหนึ่งกับสามเฮาเลยไปชนสามนะครับเฮามันไปจับเจ็ดสามนะครับนี่เฮาจับเจ็ดสามให้เพื่อนๆนี่เนาะนะครับเลขมันออกศูนย์เจ็ดนะครับผมมันก็เลยผ่านไปสำหรับในงวดนี้นะครับผมเฮาก็สิเอาสูตรตัวนี้นะครับตัวที่เฮาเคยใส่มาเป็นประจำนี่เฮาสิเอามาเทียบให้เพื่อนๆนะครับเนาะก็คือในสูตรนี้นะครับผมในตัวนี้ในงวดนี้นะครับได้ไปที่สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์นี่ก็คือสายโหดนะครับอันนี้คือเฮาใส่งานจริงนะครับเฮาใส่งานจริงมาแล้วสำหรับงวดนี้นะครับเลขดับของเฮานะครับเลขดับของเฮานี่นะครับผม เลขดับของเฮาดับไปถึง หกตัวนะครับดับไปที่ศูนย์ สาม สี่ หก เจ็ด แปดนะครับแต่ว่าเลขแปดตัวนี้นะครับผมมันมาติดดับแต่ว่ามันเป็นเลขเด่นใน ในเลขสูตร ตัวเดียวนี่นะครับเลขตัวเดียวเลขเด่นบนนะครับหน่วยหน่วยบนนี่เนาะหน่วยบนตัวเดียวก็คือตัวนี้แต่ว่าสูตรนี้มันเป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่ที่เฮากำลังเอามาใส่เป็นงวดแรกนะครับนี่มันชนกันสองสูตรมันก็มาแบบนี้มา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 แบบนี้นะครับมันมาแบบนี้เลยนะครับเนาะอันนี้ตัวนี้เฮาก็เลยงวดนี้เฮาได้ไปที่เลขแปดนะครับทั้งสองสูตรเลยหลักหน่วยบนได้เลขแปดตัวเดียวนะครับผมแต่ว่ามันเป็นงวดแรกเด้เป็นงวดแรกนะครับผมงวดแรกเนี่ยมันเสียวขนาดนะครับเพราะว่าเฮาบ่ทันเห็นผลงานเนาะนะครับเพื่อนๆเลขแปดแต่อย่างไรก็ดีเฮาก็จับเอาเลขแปดคือเก่าเฮาเสียเรียนไปเลขแปดอยู่แต่ว่าเฮาเอาตัวนี้นะครับเอาสายโหดนะครับสายโหดตัวนี้ก็คือสาม สี่ ห้า แปด ศูนย์นี่สาม สี่ ห้า แปด ศูนย์เฮามาเขียนเทียบลองเบิ่งนะครับสาม สี่ ห้า แปด ศูนย์เฮามาเทียบนี่แล้วนะครับเนาะแล้ววันเลขที่ตัวมันเหลือดับก็คือหนึ่ง สอง ห้า เก้านะครับหนึ่ง สอง ห้า เก้าตัวนี้เทียบกันแล้วนะครับเพื่อนๆมีเลขห้าตัวเดียวนะครับที่คือกันนะครับหนึ่ง สอง เก้าบ่มีนะครับอยู่สายโหดนี่นะครับหนึ่ง สอง เก้าไม่มีมีเลขห้าเพียงตัวเดียวนะครับแล้วก็เลขแปดตัวนี้ก็มีอยู่นะครับผมเนาะเลขแปดตัวที่มันเป็นเลขเด่นบนหน่วยบนตัวเดียวนี่เนาะนะครับแล้วบานที่นี่มันชนกันไปที่เลขห้าเพียงตัวเดียว เลขเหลือดับกับสายโหดนี่ครับในงวดที่ผ่านมานั่นนะเขา เขามาสองงวดแล้วที่เขาเทียบนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับแล้วบานที่นี่นะครับผม เฮากสิมาจับเด่นนะครับเฮาสิมาจับเด่นใน เลขสูตรเต็มของเฮานะครับที่เฮาให้เพื่อนๆไปเมื่อเช้านี้นะครับเนาะนี่นะครับก็คือตัวนี้นะครับที่เฮาให้เพื่อนๆไปเมื่อเช้านี้นี่คือสูตรเต็มนะครับนี่คือสายโหดสูตรเต็ม นะครับสูตรเต็มหลักสิบหลักหน่วยนะครับอันนี้หลักร้อยนะครับเฮาจับคู่แล้วได้ยี่สิบห้าคู่นี่นะครับแล้วก็จับโดยแต้มร่วมนี่ได้สิบสี่คู่นะครับจับโดยแต้มรวมนี่เขาแต้มร่วมในสิบสี่คู่นี่นะครับเขาแต้มร่วมที่เขาเขียนลงมานี่นะครับ ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปดนะครับแล้วกับแปด ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง แปด สาม ห้า แปด ศูนย์ แล้วก็สามศูนย์ หกสาม หกแปด แปดสี่คือเลขซุมนี้เป็นเลขที่เขาแต้มมาจากสูตรเต็มของสายโหดทั้งสองสูตรนี่นะครับเลี้ยวบานที่นี่ตัวนี้เก้าคู่นี่สายโหดสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองนะครับสูตรสายโหดกับสายแข็งเจอกันนี่นะครับจับออกมาแล้วนะครับเลขชนกันไปที่สามตัวหลักหน่วยก็คือสามห้าแปดนะครับสามห้าแปดนี่ชนกันสามตัวสำหรับหลักสิบนั่นนะครับตัวนี้สายโหดนะครับแล้วเอาสายแข็งนะครับยี่สิบเก้างวดคือกันเอามาเทียบนะครับเอามาเทียบแล้วนะครับคือกันไปสามตัวคือกันได้หนึ่งสามหกนะครับ หลักสิบได้หนึ่งสามหกนะครับเทียบสองสูตรชนได้หนึ่งสามหกหลักหน่วยสองสูตรชนได้สามห้าแปดนะครับเพื่อนๆเลี้ยวบานที่นี่สำหรับหลักหน่วยตัวนี้นะครับผมเฮ้าชนตัวนี้มาสองงวดแล้วเข้าตลอดนะครับเฮ้าก็เลยได้เลขหาเพียงตัวเดียวนะครับสายโหดชนเหลือดับนี่นะครับ บานที่นี่มาอยู่นี่นะครับมันกระชน มันชนสูตรที่สอง สองสูตรชนได้สามห้าแปดมันเด่นไปที่มันมีเลขหาอยู่นี่นะครับผมมันมีเลขหาเนาะแล้วบานที่เลขแปดตัวนี้มาในสูตรหลักหน่วยตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนะครับผมโตเลขแปดตัวนี้นะครับเฮาก็ยังบ่ทันเชื่อใจปานใดเพราะว่าเฮาเพิ่งสิเอามาใส่สูตรงวดแรกเนาะนะครับแล้วบานเฮาสิให้เลขเด่นไปที่ห้ากับแปดนะครับผม ห้ากับแปดนี่ก็สวยงามทั้งสองตัวนะครับเลขหลักหน่วยเด่นไปที่ห้ากับแปดนะครับเพื่อนๆเนาะเด่นไปที่ห้ากับแปดแล้วบานชนสองสูตรพร้อมนะครับเนาะนี่ในตัวนี้นะครับชนสองสูตรคือห้ากับแปดแต่ว่า เลขตัวนี้ใส่งานมาจริงนะครับสูตรนี้สองงวดแล้วนะครับนี่ตัวนี้นะครับใช้งานมาจริงนะครับผม นี่นะครับมันเข้ามาสองงวดแล้วก็ว่าได้นะครับในเลขหาตัวนี้แล้วบานที่นี่ เอาสองสูตรนี้ชนนะครับหลักสิบชนสองสูตรหลักหน่วยชนสองสูตรสายแข็งกับสายโหดเจอกันสองสูตรสองสูตรนี่นะครับได้ยางละสามตัวจับคู่แล้วได้เก้าคู่นี่นะครับจับคู่แล้วได้เลขเก้าคู่นะครับได้เลขเก้าคู่ตัวนี้นะครับเพื่อนเนาะ บานที่นี่นะครับผมเฮาก็เลยจับโดยแต้มร่วมตัวนี้นะครับจับโดยแต้มรวมนี่แต้มร่วมนะครับหกตัวเลยแต้มร่วมเอาสูตรระยะยาวเลยนะครับเฮาบ่ส้นสูตรใดเลยเอาระยะยาวเลยนะครับส้นตัวแล้วตัวนั้นแล้วบานที่นี่เอามาจับใส่เก้าคู่นี่ เข้าแต้มไปที่ห้าคู่ก็คือหนึ่ง สาม หก สาม สาม ห้า หนึ่ง แปด หก แปด เข้าเข้าแต้มไปห้าคู่นี่นะครับเพื่อนๆเข้าแต้มไปห้าคู่นี้เลี้ยวบานที่นี่ทาเลขนะครับ ทาเลขมันเด่นไปที่เลขห้านะครับเด่นไปที่เลขห้าตัวที่มันเข้าแต้มนะครับในสองสูตรชนนี่นะครับ เก้าคู่นี่นะครับ ที่มันมีเลขห้าอยู่หลักหน่วยมันมีตัวใดเนี่ยนะครับมันที่เขาแต้มนะครับผมที่จับมาเก้าคู่นี่นะครับได้สามหาตัวเดียวนะครับมีสามหาตัวเดียว ที่เขาแต้มนะครับ แล้วก็มาจากสูตรเด่นส้นสองสูตรนี้นะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่ ถ้าเขาเอาหลักร้อยมาใส่นะครับมันสิเด่นไปที่เลขหาเด้มันจะเด่นไปที่สามหา มันจะเด่นไปที่เลขสามห้าเพียงตัวเดียวนะครับเพื่อนๆมันจะเด่นไปเลขสามห้าตัวเดียวนะครับสามห้านะครับเพื่อนๆในสูตรนี้จะเด่นไปที่สามห้า นี่นะครับถ้าเอาหลัก ร้อยมาใส่นะครับหลักร้อยตัวนี้นะครับส้นสองสูตรได้เลขสี่ตัวสี่แปดเก้าศูนย์นะครับ สี่แปดเก้าศูนย์แต่แต่ที่จริงเขามีหาตัวเด้นะครับสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมแต่ว่า มันมีหาตัวในหลักร้อยตัวนี้แต่ว่าถ้าชนสองสูตรสิได้เลขไปสี่ตัวคือเอาสูตรสายแข็งอันนี้สายโหดนี่ครับผมเลขหลักร้อยสายโหดยี่สิบเก้างวดได้ว่าท่านหลุดตะเกียนะครับแต่ว่าตามสูตรสูตรเต็มของเขานั่นมันจะมีเลขหนึ่งอยู่นี่ตัวหนึ่งนะครับ นี่มีเลขหนึ่งนะครับผมมันสิเป็นสี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งมันมีเลขห้าตัวแต่ว่าคันเอาสายแข็งมาชนได้เลขสี่ตัวคือสี่แปดเก้าศูนย์นะครับชนไปสี่ตัวนะครับสองสูตรชนไปที่สี่ตัวสี่นะครับ แปด เก้า ศูนย์นะครับได้สี่ตัวหนึ่งบชนนะครับหนึ่งบชนสายแข็งนะครับผมหนึ่งบชนได้ไปที่สี่ตัวนี่ถ้าได้ไปที่สี่ตัวนี่นะครับเพื่อนๆเลขสามห้าตัวนี้นะครับ เลขสามห้าตัวนี้ไปที่สามห้าเลยนะครับเพื่อนๆสามห้า นี่นะครับผมถ้าเอาเลขสี่ตัวนี้มาจับใส่นะครับผมมันสิเข้าแต้มนี่แต้มรวมสามตัวบนนะครับเก้าศูนย์หนึ่งสองสามหกนี้แต้มรวมสามตัวบนถ้าเอาหลักร้อยมาจับใส่สี่นะครับผมมันสิมีสี่แปดเก้าศูนย์เนาะสี่สามห้าเข้าแต้มหรือไม่นะครับสี่สามห้า สี่สามห้าตัวนี้แปดบวกสี่ แปดบวกสี่เป็นสองเข้าสองแต้มนะครับสี่สามห้าเนาะนะครับเพื่อนๆสี่สามห้า สี่สามห้าเข้าแต้มไหมสี่ นะครับผม สาม ห้าเข้าแต้มสองนะครับเพื่อนๆเข้าแต้มสอง นี่ครับผม เข้าแต้มสองแล้วบานที่นี่อีกตัวหนึ่งก็คือแปดเก้าศูนย์อีกสามตัวนะแปดสามห้า แปดสามห้าเข้าแต้มหรือไม่แปดแปดหกนะครับผมแปดสามห้าเนี่ยไม่ใช่เข้าแต้มหกนะครับผมแปดสามห้า แปด สาม ห้านะครับผมเข้าแต้มหก นะครับแปดสามห้าเข้าแต้มหกแล้วบานที่นี่ เก้านะครับเก้าสามห้านะครับเก้าสามห้านี่มันสิเป็นเจ็ดแต้มนะครับ เก้าสามห้าเจ็ดแต้มมีเจ็ดแต้มบ่นะครับบ่มีเจ็ดแต้มนะครับไม่มีเจ็ดแต้มแล้วศูนย์นะครับศูนย์สามห้านะครับ ศูนย์สามห้า ศูนย์สามห้านี่มันแปดแต้มบ่มีแปดแต้มนะครับ บ่มีแปดแต้มนะครับเพื่อนๆมันสิได้เลขไปที่ สองคู่นี่นะครับเข้าแต้มแต้มร่วมสามตัวบนก็คือสี่สามห้า แล้วก็แปดสามห้าแต่ว่ามันจะมีอีกเลขตัวหนึ่งนะครับในสายโหดเนี่ยก็คือมันบ่ชนก็คือเลขหนึ่งนะครับถ้าเป็นหนึ่งสามห้านะครับหนึ่งสามห้าเข้าแต้มหรือไม่นะครับหนึ่งสามห้าเข้าแต้มหรือไม่หนึ่งสามห้าเข้าแต้มเก้านะครับ เข้าแต้มเก้านะครับหนึ่งสามห้าเนาะ หนึ่งสามห้า หนึ่ง สาม ห้านะครับเพื่อนๆนี่นะครับตัวที่มันเข้าแต้มร่วมสามตัวบนสิมีอยู่สามคู่นี่สำหรับเลขสามหาเพราะว่าเลขตัวนี้นะครับ ชนตัวนี้ เพียงตัวเดียวเท่านั้นก็คือเลขห้านะครับ เลขห้าตัวเดียว แล้วบานที่มาในสูตรในชุดนี้นะครับสามห้าตัวเดียวนะครับผม นี่นะครับผมสิมาแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับผมเลขสามเลขเก้าคู่นี่นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับสิแนะนำเพื่อนๆกับนี่ละแอดมาเก้าคู่นี่นะครับเพราะว่ามาจากสูตรสายแข็งกับสายโหด ชนกันแล้วหลักสิบกับหลักหน่วยได้อย่างละสามตัวนี่ ได้เก้าคู่นี่นะครับผมได้เก้าคู่นี่เนาะนะครับได้เก้าคู่แต่สูตรนี่สูตรเต็มเนี่ยมันก็หลายนะครับมันหลายนะครับแต่ว่าคันหายห่วงก็คือสูตรเต็มนี่แหละครับหายห่วงนะครับไม่ต้องกังวลเลยคันจัดเบิร์ดสุดโตนี่นะครับแล้วก็ตัวนี้เข้าแต้มนะครับเข้าแต้ม กามาจากนีเบิร์ดนะครับผมนี่คือชุดเต็มนะครับเข้าคัดออกจากนี้แล้วก็ได้เก้าคู่นี่นะครับเป็นตัวเด่นจากเก้าคู่นี่นะครับผมมาเหลือคู่เดียวคือสามห้า นะครับเพื่อนๆมาเหลือคู่เดียวคือสามห้าแต่ว่านะครับผมถ้าเลขแปดนะครับถ้าหลักหน่วยเป็นเลขแปด หลักหน่วยเป็นเลขแปด จับออกมาแล้วนะครับผมจับแต้มนะครับจับแต้มออกมาแล้วนะครับเป็นตัวเด่นออกมาแล้วสามคู่ก็คือศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก แปด นะครับ แล้วก็คู่ที่สี่ก็คือสามห้านะครับคู่ที่สี่คือสามห้านะครับเพื่อนๆมันสิได้ไปสี่คู่นะครับศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก แปดแล้วก็สามห้า นะครับผมได้ไปที่สี่คู่นี่นะครับ นี่นะครับสี่คู่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับ มันเลขตัวนี้นะครับผมมันเด่นไปคนละอย่างนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีเฮากัเชื่อมั่นในโตที่เฮาเคยใส่ประจำก็คือสูตรนี้นะครับ สูตรที่เฮาจับส้นสองสูตรนี่ก็คือสายโหดกับเลขดับนี่นะครับเฮาส้นมาสองงวดแล้วมันก็โอเคนะครับผมเข้าไปทั้งสองงวดเนาะนะครับเพราะว่าเฮาใส่งานเมื่อเฮาเพิ่งที่ใส่งานมาสองงวดนะครับแต่ว่าขันจับชนกันมาตะโดดมันก็เข้ามาตะโดดแล้วนะครับเพราะว่าเลขมันบ่หลุดจากงวดเนาะนะครับในเลขสายโหดนี่นะครับผมบ่ทันหลุดจักงวดนะครับแล้วก็เลขดับนี่ก็บ่ทันหลุดจักงวดนี่นะครับ บ่ทันหลุดจักงวดในงวดนี้ก็สิเดินต่ออีกนะครับเพราะว่าเลขมาสวยงามอยู่นะครับนี่นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีตัวนี้ติดดับแต่ว่าตัวนี้เดินดีเลขดับตัวนี้เป็นเลขเดินดีเพราะฉะนั้นนะครับเฮาสิให้น้ำหนักนะครับผมเฮาสิให้น้ำหนักมาที่ตัวนี้นะครับ สามหานี่นะครับเพื่อนๆให้น้ำหนักมาที่สามห้า แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวร่องไปนะครับเป็นตัวรองไปนะครับเพื่อนๆเด้อเป็นตัวรองไปให้เด่นไปที่สามห้านะครับเพื่อนๆเด่นไปที่สามห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หก แปดตัวรองเป็นยังไงก็ดีนะครับให้เพื่อนๆจัดเก้าคู่นี่นะครับ ให้เพื่อนๆจัดเก้าคู่นี้เลยนะครับเนาะเพื่อนๆนี่สำหรับเลขตัวนี้ที่เฮาเอามาเพิ่มเติมให้เพื่อนๆนะครับเนาะนี่นะครับผมมันสิได้ไปสิบสี่คู่นะครับถ้าจับเต็มสูตรนะครับจับเต็มสูตรโดยแต้มรวมได้ไปสิบสี่คู่นะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ นะครับสิบสี่คู่นะครับเพื่อนๆแล้วบานที่นี่นะครับผม นี่นะครับผมตัวนี้นะครับเนาะ มันก็สิได้ไปที่ตัวนี้นะครับ แต่ว่าเลขมันเด่นไปที่เลขสี่ก็คือมันมีเลขสูตรเลขหลักร้อยตัวเดียวได้เลขสี่นะครับแล้วบานเอามาเทียบชนตัวนี้มันมาชนเลขสี่ตัวนี้นะครับมาชนเลขสี่ตัวนี้สำหรับหลักร้อยเนาะนะครับผมหลักร้อยตัวเดียวเอามาชนมันได้สามกับสี่นะครับงวดนี้ได้สามกับสี่เอามาชนแล้วเลขสามบ่มีมีแต่เลขสี่ก็เลยชนไปที่เลขสี่บานนี้นี่เลขหลักร้อยมันสิเด่นไปที่เลขสี่นะครับ เด่นไปที่เลขสี่กับสี่สามห้า สี่สามห้านี่คือว่าเพื่อนๆคือว่าหรือเพื่อนๆมักแปดสามห้าหรือเพื่อนๆมักหนึ่งสามห้า นะครับเพื่อนๆเนาะหรือว่าเพื่อนๆสิมักเก้านะครับผม มักเก้าบ่เข้าแต้มเด้นะครับเลขที่ไม่เข้าแต้มก็คือเก้าสามห้านะครับเพื่อนๆบ่เข้าแต้มตัวนี้นะครับ บ่เข้าแต้มแต่ว่าถ้าแต้มลดถ้ามันเข้ามันก็แต้มลดนะครับผมเก้า สาม ห้า นะครับเพื่อนๆเก้าสามห้านี่เป็นแต้มบ่เข้าแต้มร่วมนะครับแต่ว่าเป็นเลขสวยนะครับเก้าสามห้าเป็นเลขสวยนะครับเนาะ นี่นะครับผมแล้วการเลขตัวนี้ก็สวยขึ้นกันนะครับผมสี่หนึ่งแปด สี่ศูนย์แปด สี่หกแปดเพราะว่ามันเด่นไปที่เลขสี่นะครับเนาะเด่นไปที่เลขสี่แล้วบานถ้าเอาตัวอื่นมาจับใส่มันก็ได้อยู่นะครับได้คือกันเข้าแต้มอยู่นะครับเนาะ สำหรับเลขตัวนี้นะครับมันสิมีเหลืออยู่สี่แปดเก้าศูนย์นะครับบางคนก็มักเลขเก้านะครับผมบางคนก็มักเลขเก้าบางคนก็มักเลขศูนย์นะครับเนาะนี่นะครับผมมันจะเป็นเลขสี่โตนะครับเด่นไปที่เลขสี่สำหรับหลักร้อยนะครับ สี่แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมมีหาโตนะครับชนไปที่สี่ตัว นะครับสำหรับสองสูตรชนแล้วเอาเลขเดียวมาชนชนไปที่เลขสี่สำหรับหลักร้อยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับผมแล้วบานที่นี่เฮาจับโค้งมาแล้วเอานะครับผมเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับผมแอดสิให้เด่นไปที่สามหานี่มักแห้งแล้วสามหานี่นะครับเพื่อนๆมักเลขสามหานะครับ มันเป็นจังไดผมเพราะว่ามันเป็นจังสี่ความรู้สึกนะครับรู้สึกว่าเลขตัวนี้เฮาเคยใส่มานะครับ เฮาเคยใส่มาสองงวดแล้วนะครับเฮาเคยจับชนมาแล้วสองงวดงวดนี้จับชนได้ตัวเดียวนะครับ งวดก้อนพ้นนะครับออกหนึ่งหกเก้านั่นก็จับชนได้เลขหกตัวเดียวหลักหน่วยแล้วก็งวดล่าสุดนี่ได้สามตัวคือสามหกเจ็ดหลักหน่วยนะครับ งวดล่าสุดนี่ออกศูนย์เจ็ดนี่เนาะแปดศูนย์เจ็ดนี่แล้ววันที่นี่งวดนี้ได้ตัวเดียวนะครับได้เลขห้าเพียงตัวเดียวนะครับที่เฮาจับชนเนาะนี่นะครับผมจับชนตัวนี้ได้เลขห้าเพียงตัวเดียวนะครับเลขดับของเฮาก็คือในสูตรดับนี่นะครับผมก็คือสูตรนี้นะครับเนาะเพื่อนๆนี่นะครับ ตัวนี้เดินดีนะครับผมยังบ่ทันหลุดนะครับใส่งานมาจริงนะครับสองงวดติดนะครับ เพราะว่าห้องกสิเอามานะครับห้องเสียมาได้สองงวดนะครับนอกจากทำผลงานออกมาได้ดีนะครับสองงวดติดต่อกันมานี่สำหรับหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะหลักหน่วยอย่างไรก็ดีนะครับผมแอดเพื่อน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 ถามมาระหว่างเลขที่เลขที่ มีที่มากับเลขอันสายโหดนี่แอดมักอันใดก็กัน นะครับผมนี่คือเลขมีที่มานะครับเลขมีที่มาเฮาก็ยังบ่ท่านในได้ใส่จริงนะครับผมวันใส่ใจจริงมีแต่ตะข้าเจ้าถือเข้ากับว่าท่านถือนี่คือเลขบนนี่คือเลขล่างนะครับเลขมีที่มานะครับนี่นะครับตัวนี้กับตัวนี้เลขล่างสองตัวนี้งวดนี้เป็นงวดที่สองนะครับ ข้าเจ้าได้มาแล้วงวดหนึ่งคืองวดที่ผ่านมานี่เก้าสองนะครับงวดแรกคือเก้าสองงวดนี้เป็นงวดที่สองสำหรับเลขล่างนะครับแต่ว่าตัวนี้สามงวดแล้วนะครับนี่งวดที่สี่นะครับตัวนี้นะครับข้าเจ้าถือมาสามงวดนี่งวดที่สี่เลขมีที่มานะครับเพื่อนๆแต่อย่างไรก็ดีเลขอยู่นี่คือเลขเข้าวัตถุตัวนะครับเลขคือเลขเข้าตัวนี้เข้าจับจากสายโหดมาเก้าคู่นี่นะครับเนาะมันนี่คือกันไปที่หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดนี่นะครับมันจะคือหนึ่งห้า หนึ่งแปดนะครับสามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปดมันสิมีสามห้านะครับสามแปดนี่มันคือกันสองตัวนี่สามห้า สามแปด หนึ่งห้า หนึ่งแปดนี่นะครับเนาะแล้วก็หกบ่มีอยู่นี่นะครับหกบ่มีของเฮานี่ บ่มีหานะครับ ของเฮาหลักสิบบ่มีหานะครับหลักสิบไม่มีห้านะครับเลขเฮาตัวนี้มีเลขหาห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดนี่นะครับมีสามตัวนี้หลักหาของข้าเจ้ามีหลักหาของเฮาบ่มีหลักสิบเลขหาบ่มีเลขหาของเฮาไปอยู่เลข หลักหน่วยนะครับไปอยู่หลักหน่วยเอานะครับผมเพื่อนๆสำหรับในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆเนาะสิให้เพื่อนๆไปตัวนี้เลยนะครับผมเลขแอดเริ่มเลขดับนะครับไปเศร้าน้ำตะเลขเด่นนะครับเพื่อนๆเนาะมันเลยเอามาบ่เบิดเลยมาคิดทีหลังอ้าวเลขตัวนี้มันเดินมาดีปะนี่คือบอกให้เพื่อนๆเพื่อนว่าซั่นว่านี่นะครับผมเลขตัวนี้มันเดินมาดีจับชนสูตรขาโหดนี่เข้าเต็มเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับหลักหน่วยบนตัวเดียวคือเลขห้านะครับงวดนี้นะครับผมหลักหน่วยบนคือเลขห้าตัวเดียวนะครับผมเนาะหลักหน่วยเลขห้านะครับแล้วบานที่นี่เอามาจับแต้มแล้วนะครับเข้าไปที่แปดแต้มก็คือสามหาแล้วก็เข้าส้นเด่นนะครับส้นเด่นก็คือสามหาตัวนี้นะครับชนเด่นนะครับชนเด่นไปที่สาม ห้า แปดชนเลขหานะครับ แล้วก็เอาหนึ่ง สาม หกนี่มาจับใส่เลขหานะครับแล้วมันที่เขาแต้มไปที่คู่เดียวคือสาม ห้านะครับเพื่อนๆแล้วมันจับให้เพื่อนๆนี่สามตัวคือสี่ สาม ห้า แปด สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้าฟันธงไปที่สามหานะครับเพื่อนๆสามหาตัวนี้เป็นตัวร่องนะครับตัวนี้เป็นตัวร่องการแนะนำเพื่อนๆอยู่แล้วนะครับผมให้จัดเก้าคู่นี่นะครับหนักไปที่สาม ห้าเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้แอดสิไว้เพียงสำนีเด้อนะครับผมมาเพิ่มเติมให้เพื่อนๆนะครับเลขดับเนาะนะครับมันเดินมาดีก็เลยนำเสนอบเบิดนะครับเพื่อนๆเลยมาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะมาเบิ่งเลขล่างนะครับสรุปโค้งสุดท้ายเลขล่างนะครับเพื่อนๆเอาสำหรับคลิปนี้แอดสิไว้เพียงสำนีเด้อนะครับให้ทุกคนอยู่ดีมีแห้งนะครับผมเอาแอดสีล่าไปเพียงสำนีนะครับผมสวัสดีครับ